หาเห็ดจ้ะหาเห็ด
มันหลายเห็ด ประสาทกันหรือว่าสิได้เห็ดอันนี้ตะปู เพื่อเห็ดเองเห็ด
เห็ดอิหยัง
เขาเอิ้นเห็ดตอบหมอดบ่ฮะ จนเฒ่าแล้วแต่ว่าก็แข็งๆอยู่ ตามมา
พอได้แกงอยู่จ้ะพอได้แกงอยู่
นี่น่ะเลี้ยวไป เพีย แต่แก่แล้วเว้ย เป็นตะกาไทยล่ะ อุ้ย
ตัดเนี่ย
เตรียมตาแล้วจ้า
ตาใหญ่มาก
บ่คิดมันสิออกเนาะ เอาทางใดก่อนนอนได้สู้ยุย้อนแม่นเด้ย่างไปเบิ่งดูนะ
เคลียร์แล้ว เคลียร์ออกเมื่อกี้
ค่ะแม่นข้างหน้าค่ะแม่นเด้อค่ะ
อืม แม่นอยู่ นี่เด้
เห็นบ่ ป๊าดสองดอกพุ่นน่ะ
จะดอกงามๆ
อืมก็ดอกโอเค
สวยจ้ะสวย
เก็บเดี๋ยวบัดนี้ แข็งกระแดอยู่ แซ่บแซ่บด้วยค่ะ ไปเอาคางนี้ก่อน
ผู้ทั้งผุนก็มีผู้หญิงผู้หญิง
อืม น่าเลี้ยวเขามา
เนี่ยเนี่ยอย่าเหยียบเด้อเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวโอ้ย น่าเลี้ยวเขามาเห็น ขาวอยู่เนาะ
นี่เด้อจ้าโอ้ยจนแก่ แต่ก็แซ่บคือเก่า
แก่กับพ่อแก่คักดอกแข็งแกแดอยู่ หลายอยู่จ้ะแต่ว่ามันอยู่ในใต้ ใบไม้หลาย อืมข้างหน้า เห็นบ่ เดี๋ยวโอ้ยนี่เด้ หลายแล้วเนี่ย
อืมดอกนะ
เสือมันคานไว้เถอะ เพียดอก สองดอกสองดอก ยังมาหันตุ๊ปุอยู่ เนี่ย
นี่ นี่ก็แม่น
เนี่ยดอกงาม
เคลียร์เบิ่งจ้าเคลียร์เบิ่งเต็มตาแล้วจ้า
เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดู เต็มตาแล้วไปหาต่อผลคุยมือว่างๆอยู่ ไปเรื่อยๆไปต่อ
นี่จ้านี่จ้าเจออีกแล้ว
ยายเพิ่นเบิ่งแหน่
ดอกกำลังสวย นี่เด้ หนึ่งดอกผุนดอกหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่ดอกหนึ่ง
มันสิเหยียบมัน สามดอกเดียวดอกหนึ่งนาว่า
นี่
แม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้
โอ้ยกำลังงาม
งามงามคือดอกนี่พูดอ่ะ
กำลังนุ่ม พี่น้องเอ้ยได้กินแกงเฮ็ดแล้วมื้อนี้
โศกปะลาบเลยค่ะ
สวัสดีสวัสดี
ว่าสิมาเอาเห็ด ผึ้งขม อุ้ยนี่แห้งงามพูดอ่ะ เนี่ยดอกนี่ เนี่ยโอ้ได้ดอกตัดนี่โอเคเลยเนี่ย
สวยสวย
สวยงามมากพูดอ่ะชูบูได้พี่อยู่ละเอ้ย เนี่ยน่าเคียนเอามึงดูมอง
กำลังขึ้นจะหลายหลายหลาย
แม่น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 คอยคอยมาเด้อ คอยมาคอยมาเดี๋ยว พูดอ่ะ
ดอกความงาม
เออ ปิงบ่ได้แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่
นี่เด้นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
เออ เพีย ว่าน่ะสองดอก
อุ้ย
นับดูนับดู
หัก
จักดอกตามมาไกลๆได้
โอ้อันนี้แห้งงาม
อืมน่ะ
กำลังแสบ
ได้เฮแล้วยายกิว นี่ล่ะ ได้หลายๆใส่บาตรอ้าว
แม่น
มาเยี่ยมแล้วกัน เหยียบ
พูดข้างล่าง
เออ สวย ตาหน่อยโพด
<laughs> บ่คิดว่าสิได้นะ
ซัวเข้าไปเขาสิว่าได้ได้เฮ็ดไข่อยู่ติเนาะ
เนาะไปซองเบิ่งเฮา
เออไปตัว มื้อนั้นไปมันบ่ได้ออก
เดี๋ยว มีอีกปะ
นี่อีกดอกหนึ่งพุ่นน่ะ เอาจัดกระตาดีๆเคลียร์อีกกันเด้อ
ผุนข้างหลัง
นะกูโยอีกเด้
อู้นเอาเหยียบนี่ดอกหนึ่ง
โอ้ แยกขึ้นมาบ่เห็นเลยดอกนี่ เอากระตา
โอ้ยเนี่ย
ตายังมันดีแหละ
กระตาเต็มแล้วจ้า <laughs> หล่นกระตาแล้ว
มันหล่น ใส่
<laughs> นั่นผู้อยู่อยู่หันแม่นบ่
นี่บ่
แม่นบ่มีบ่
ว่าเอาบ่เบิดนี่นี่วันนี้มันเฒ่าแล้วก็สิได้มัน
มันอันนั้นมันบ่เห็น
บ่เห็น
เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์เห็ดกันนะจ้าเดี๋ยวพ้อกันหมองไหม
มาเบิ่งขั้นตอนการแกงเห็ดใส่หน่อไม้จ้ะมึง
<laughs> ได้เห็ดมาแล้วก็มาแกงกินบัดที่นี่จ้าใส่หน่อไม้ด้วย ดูขั้นตอนการทำ
ว่าเดือดจักเบิด
แงบ โอเค เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะจ้า แงบ